ดีใจมากดีมากเลย
ประทับใจมากค่ะ
รู้สึกประทับใจค่ะ
แรงตามสาย
สนุกมากค่ะ
ถือว่าโอเคครับตอบโจทย์อยู่
อันนี้นะคะตรงนี้แต่ก่อนนะคะเขาจะเป็นอำเภอจำปาสักแล้วก็จังหวัดจำปาสักอยู่ในสถานที่เดียวกันก่อนปี 1905 นะคะ
ขออนุญาตครับดูเมืองลาวเขาใส่นิสสันนาวาร่าใส่ดีบ่ครับ
ปี 2018
ปี 2018 คือตั้งแต่พูด บ้านเฮาเลยมันบอกครับ
ใส่ดีที่บอกมาจากป่านนี้
ครับ
อ๋อจองมาแล้ว
นั่งสบายไหมครับพี่สัน
ดีมากเลยค่ะศึกษาข้อมูลเครื่องในรถว่าอะไรยังไงเพราะว่าเราไม่เคยใช้รถรุ่นนี้ที่ใช้มาคือแรกๆคือไอ้คันเล็กๆอ่ะ
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เป็นกระบะเล็กๆอ่ะ
กระบะ
ตอนนี้อยู่กับพี่นวลนะครับในทริป
คนพร้อมลุยตะลุยลาวใต้
นี่นะครับเป็นไงครับพี่นวลสนุกไหมครับ
สนุกมาก
วันนี้ก็วันที่2แล้วนะครับอยู่กับพี่นวลตอนนี้เราอยู่ที่ปากเซเนาะพี่เป็นไงครับทริปมากับนิสสันเรา
ยอดค่ะ
ผมดูแลเป็นไงนี่ครับเอาไม่ใช่ทีมงานดูแลดีมากนะครับขอบคุณพี่นวลนะครับที่มาร่วมทริปนี้นะครับแล้วก็ร่วมเดินทางไปกับเราพี่นวลนี้ก็มาทั้งครอบครัวเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่นวลครับ นี่คือลูกค้าพี่วาดของเรานะครับที่วันนี้ร่วมเดินทางไปกับทริปทนพร้อมลุยกับเราตั้งแต่จังหวัดอุบลไปลาวแล้วก็กลับมาที่จังหวัดอุบลนะครับในระหว่างทริปประทับใจจุดไหนบ้าง
ครั้งแรกเลยประทับใจที่ได้กระโดดขึ้นรถและมีความรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยในทริปนี้แน่ๆเป็นทริปที่น้องๆดูแลเอาใจใส่น้องๆดูแลดีต้องขอขอบคุณสยามนิสสันที่มองเห็นสามารถทำให้ลูกค้าประทับใจในจุดนี้ได้
อยากสอบถามพี่ติ้งว่าประสบการณ์บนรถเทอร่าของเราเป็นยังไงบ้าง
นั่งครั้งแรกก็ยังไม่ค่อยจะรู้สึกเท่าไหร่แต่พอเรานั่งสักพักหนึ่งพอเคลื่อนตัวไปแล้วขับทางไกลนี่แบบว่าประทับใจมากค่ะทริปทนพร้อมลุยสนุกมากเลยค่ะ
อยากสอบถามว่าประสบการณ์ที่เราไปพาไปลาวเนี่ยบนรถยนต์นิสสันเทอร่าของเราเป็นไงบ้างครับ
มันก็รู้สึกดีใจมากดีมากเลย นั่งก็ไม่เมื่อยสบาย สะดวกสบายทุกอย่างแล้วก็ทั้งที่ใส่ของก็กว้างขวาง
อยากสัมภาษณ์ประสบการณ์น้องแม็กนะครับจากอุบลไปลาวลาวกลับมาอุบลเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกครับโดย character รถสนุกมากแล้วก็ที่แปลกใจคือน้ำมันที่ใช้ไปค่อนข้างประหยัดมาก
เหยียบยังไง
ก็อย่างนั้นมันยังประหยัดจริงๆก็แปลกใจตั้งแต่ขาไปแล้วล่ะครับแต่พอขากลับแปลกใจหนักกว่าเดิมอีกมันลดไปนิดเดียวเองเรื่องความประหยัด
อันนี้คือพี่แม็กนะครับผู้ร่วมเดินทางไปกับเราในทริปลาวใต้นะครับ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ feeling กัน
ก็แค่ลองขับจะรู้เลยว่าในการที่จะอะไรนะลงเขาดูไม่ได้สัมผัส
ใช่
มันลองขับแล้วก็สัมผัสจริงถือว่าโอเคครับตอบโจทย์อยู่
สนุกไหมครับพี่แขก
สนุกมากค่ะ
ประทับใจจุดไหนบ้างครับ
ทุกอย่างเลยค่ะ
ครับรุ่นรถที่พี่แขกนั่งไปนะครับเป็นนิสสันคิก e-Power สู้ได้ไหมครับที่ประเทศลาว
โอ้ดีมากเลยค่ะ
เดินทางไกลปลอดภัย
ปลอดภัย
นุ่ม
นุ่มสบาย
นั่งฟินไหมครับ
ฟินมากเลย จองแล้วค่ะ
จองนิสสันคิก e-Power คันนี้ไปตะลุยลาวใต้ออกไปเวียดนามขี่ไปพม่ากลับมาประเทศไทยต่อสู้นะฮะ
ตลอดค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมคุณแอปนะฮะในนามของสยามนิสสันอุบลและสยามนิสสันมุกดาหารนะครับครั้งนี้เป็นทริปบอกเลยว่าที่ผมประทับใจมากๆขอบคุณลูกค้าของนิสสันเรานะครับที่มาร่วมทริปลาวใต้กับเราครั้งนี้ในปากเซนะบอกเลยว่าสนุกสนานมากแล้วก็ได้ประสบการณ์การขับขี่ในระยะทางที่ไกลนะฮะสู่ต่างประเทศเลยนะฮะบอกเลยว่าทริปเนี่ยไม่ใช่ทริปสุดท้ายของเรานะฮะเดี๋ยวครั้งต่อไปนะฮะมีทริปไหนนะฮะผมอยากจะเรียนเชิญลูกค้านะของเราอาจจะมีทริปครั้งหน้าในใกล้ๆนี้เลยนะครับเดี๋ยวไงก็ตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับยังไงก็อีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณลูกค้าที่มาร่วมทริปกับเรายังไงก็ฝากสยามนิสสันอุบลและสยามนิสสันมุกดาหารของเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ